พูดหรือคือคืนเดี๋ยววะเนาะทั้งนี้เนี่ย ป้าดมีหอดน้ำพี่น้องบรรยากาศอุโบสถ ย่างไก่ให้ ประมาณโลนึงครับ
โอ้ยแต่โหลดนี่ก็บ่ทันได้อยู่โหลดเพลงสิไปเปิด
ตายแล้วบัดนี้บ่ได้ลองเอาเองสิบัดนี้ แต่พระเอกนางเอกเราก็เดินเป็นขบวนมาอยู่ครับ น่าสิมีรถเนาะ เออรถกอล์ฟแหม อลังการงานสร้างมากอุโบสถ นะครับเดินทางมาถึงแล้วครับ ป้าดพี่น้อง นึกถึงวัดโกรกกรากสมุทรสาครมากเลย บรรยากาศ feel เดียวกันเลยครับ
อนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงสั้นๆนะครับ เพราะพวกเราปฏิบัติมา6 คืนแล้วนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับประชาชนอาจจะมากที่สุดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราต้องรีบเข้าจุดนะครับตรวจค้นเพราะว่าประชาชนเยอะแล้วนะครับนาโพนะครับผมแจ้งสั้นๆเลยนะครับนาโพ
ป้า
หลัง
ดพี่น้อง
คนดูนะครับหลังคนดู
อลังการงานสร้างมากอุโบสถ
ตรงมิกเซอร์นะครับนาโพนะครับ บ้านใหม่นะครับประตูโขงเล็ก 5นาย
นะครับพระเอกนางเอกเรามาแล้วเรามาดูบ้างครับว่ามีใครมาบ้าง
ประตูทิศตะวันออก5 นายนะครับคูเมืองประตูโขงใหญ่นะครับ
พระเอกอาร์ตพระเอกเหลิมปานคือรอแท้
แยกบ้านนาเฟือง
นะครับ
หลังจากที่ประชาชนเบาบางนะครับให้กำลังเข้าไปช่วย
ผ่าน ปาดเปมาก นะครับเปมาก
ด้านในนะครับ
ปาดพระเอกต้าก็มานะครับ
เหมือนเดิมนะครับ สำหรับของ
มาครับ ปาดพระเอกลูกเพชรก็มาครับ
พุทธสงฆ์นะครับพุทธสงฆ์
เป็นกิโลไหม
บริเวณ โรงเรียนวัดหงส์นะครับหลังจากที่ประชาชนด้านนอกหมดแล้วนะครับให้เข้าไปช่วยเวทีหมอลำด้านทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ
ปาด นะครับ อันนี้พระเอกแคมสอนพิชัย
สำหรับ ตรงโรงวัดหงส์นะครับพร้อมกำลังนะครับหัวหน้าชุด
นะครับพระเอก
นอกนั้นให้คงไว้นะครับ
หลายเลยคนเยอะมากเลยครับ
ภายนอกหมดแล้วนะครับเข้าไปภายในนะครับเข้าไปภายในก็ฝาก
คนเยอะมากเลย
เจ้าที่ตำรวจจราจรนะครับสายตรวจนะครับ
นะครับน้องๆพระเอกมาแล้ว
ให้วอทีด้านในช่วยกันนะครับสำหรับรอบนอกก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็ว
ในโบสถ์คนหลายหลายพี่น้อง
จากสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับ
นะครับในโบสถ์คนเยอะมากเลยครับแล้วก็แฟนคลับเยอะมากเลยครับ
ฝ่ายปกครองนะครับเหมือนเดิมนะครับขอไปประตูทิศตะวันออก 5นายนะครับ
สวัสดีครับพี่บ่าวนนท์สวัสดีครับ อุ้ยนางเอกตายสุวนันท์
แล้วก็ประตูใหญ่นะครับตรงกลางนะครับประตูนี้นะครับ
เป๊ะมาก
แล้วก็ช่วยกันตรวจค้นละเอียดด้วยนะครับวันนี้นะครับ
เป๊ะเวอร์ แมนฮอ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 น
ฝากพวกเราให้ตรวจค้นโดยละเอียดนะครับ ขอให้ว.4แล้วก็ให้
ปาด เตะ สัญญาณเน็ตหายแล้วพี่น้องเอ้ยเสได็เบิงมาเนาะ มีแต่คนเป๊ะๆเลยครับ มาแล้วกลับมาแล้ว